ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 สวยพี่ผลิตปิดพระ
สวยสวย
ปิดพระ ปิดพระ ปิดพระพระ
โอ้โหโอ้โหโห
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 พระ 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 พระ
ก่อนชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปริศ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของพระอาจารย์นกทิตธรรมโมนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกอายุวัฒนมงคล 60 ปีนะครับ หรือว่าเสมา 5 รอบนั่นเองนะพี่นะ พระอาจารย์นกวัดเขาบางเหยจังหวัดชัยภูมินะครับนี่มา เขาก็จะมาในกล่องที่เป็นฝาขาวแล้วก็ด้านล่างจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอยู่ในชุดลุ้นเนาะส่วนรายการอื่นๆเขาก็จะมี สีของกล่องหรือว่ารูปแบบของกล่องแตกต่างกันไปนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูรายการนี้นะครับว่าปริศได้เป็นเหรียญรายการแบบไหนมานะครับ ซึ่งปริศมีมาแค่1เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่ 1 2 3โอ้โหนะครับ จะเป็นเหรียญเสมานะครับ จะได้เป็นรายการที่ 45 นะครับพี่ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ารายการนี้เขาจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ เขาไม่ได้บอกมาเนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูโครงหน้าของพระอาจารย์กันนะพี่นะ นี่ โอ้โหนะครับพี่ ในพิมพ์นี้นะครับ จะเป็นพิมพ์พระอาจารย์ เต็มองค์นะครับ เต็มตัวเนาะ นั่งสมาธิแล้วก็หลับตานะพี่นะ อธิษฐานจิตนะ นี่ผิวสวยมากนะครับ สำหรับรายการนี้นะพี่นะ โครงหน้านะครับ แกะออกมาได้เหมือนพระอาจารย์มากนะพี่ ดูนะครับ นี่สำหรับ FC ท่านไหนนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์นกเนาะ ก็จะเห็นแล้วก็ดูออกเลยนะพี่นะว่าเนี่ยคือหน้าของพระอาจารย์นะครับ แกะสวยมากนะพี่ สวยจริงๆ แล้วก็เหมือนมากนะครับ แล้วก็ผิวสวยมากนะพี่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลวดลายสังกตินะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่สวยคมชัดนะครับ เก็บรายละเอียดได้ทุกมิติเลยนะพี่นะ นี่ผิวสวยจริงนะครับ จะออกสีม่วงๆเนาะ นี่นะ ด้านล่างนะพี่ สำหรับรายการนี้เนาะของปริศได้มาจะเป็นเสมาลงยาจีวร ลงยาขอบด้านบนนะครับ ซุ้มแดงแล้วก็ขอบน้ำเงินเนาะ ขอบน้ำเงินหรือไม่ก็ขอบฟ้านะครับ นี่แล้วก็ผิวสวยมากนะ น่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนเนาะ นี่แล้วก็เอกลักษณ์นะครับ อีกหนึ่งจุดแบบเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เขาจะเป็นอักษรขอมนะครับ ด้านบนนะพี่จะเป็นคนละแบบกับเสมาทั่วๆไปนะพี่นะ เสมารุ่นอื่นๆที่เราเคยเห็นเคยรู้จักกันมานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคำว่ามะอาอุเนาะ แต่สำหรับของพระอาจารย์นกนะครับ ท่านได้เขียนอักษรขอมขึ้นมาใหม่นะครับ ด้านบน 3 ตัวนี้นะครับ ซึ่งปริศต้องบอกเลยว่าปริศ ไม่คุ้นเลยนะครับ ว่าเป็นอักษรที่อ่านว่าอะไรนะพี่นะ อันนี้นะครับ ให้ข้อมูลไม่ได้จริงๆนะพี่นะ ต้องขออภัย FC ทุกๆท่านด้วยนะพี่นะ นี่นะครับ มีเอกลักษณ์นะพี่นะ ไม่เหมือนใครนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ ความสวยงามความคมชัดนะครับ นี่นะพี่นะ ผิวก็สวยมากเลยนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะ นี่ มา เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะพี่นะ 1 2 3 โอ้โหนะครับ ด้านหลังสวยมากนะครับ แล้วก็พุทธศิลป์ต่างๆนะครับ อักษรขอมต่างๆนะครับ คาถายันต์ต่างๆ ของพระอาจารย์นกไม่เหมือนกับเหรียญรุ่นอื่นๆของเกจิอื่นจริงๆนะพี่นะ มีความแตกต่างแล้วก็มีความงดงามเป็นเอกลักษณ์นะพี่ นี่นะครับ โอ้โห ผิวสวยมากนะครับ นี่นะพี่นะ ในเหรียญนี้จะได้หมายเลข 72 นะครับ อันนี้คือคาถาหรืออักขระยันต์ต่างๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นนอหนู อันนี้คือเนื้อนวะ เอ้ย ไม่ใช่นะ นอหนูตรงนี้นะครับ จะหมายถึงพระอาจารย์นกนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูพุทธศิลป์กันนะครับ นี่นะพี่นะ ตอกมชนะครับ สำหรับเหรียญนี้คือเนื้อมหาชนวนนะครับ ซึ่งเนื้อมหาชนวนก็จะมีเอกลักษณ์หรือว่าจุดสังเกตกันง่ายๆนะพี่ เขาจะมีความเป็นลุ้งๆกันอยู่ในช่วงกลางๆเหรียญนะ จากที่ผลิตเคยบอก FC หลายๆครั้งนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เขาจะมีความรุ้งๆ ม่วงๆ ชมพูชมพูเนาะ แต่ส่วนขอบๆนะครับ เขาก็จะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ แบบนี้นะ ถ้าเกิดมีลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นเนื้อมหาชนวนนะ อันนี้คือลายไทยลายกนกนะครับ เหรียญของพระอาจารย์นกนะครับ เขาทำพุทธศิลป์ออกมาไม่เหมือนใครจริงๆนะพี่นะ ส่วนด้านหลังจะเป็นยันอะไรหรือว่าเป็นอักขระ คาถาใดๆนะครับ อันนี้ปริศไม่รู้เลยนะพี่นะ แต่ที่แน่ๆคือไม่เหมือนของเกจิท่านอื่นๆนะ นี่นะครับ มา ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นคำว่าที่ระลึกฉลองอายุครบ 5 รอบนะครับ พระอาจารย์นกทิตะธัมโมนะครับ วัดเขาบังเหย ชัยภูมิ 10 กุมภาพันธ์ 2576 นะครับ นี่ นะครับ สวยมากนะพี่นะ เนื้อมหาชนวนนะครับของพระอาจารย์นกเสมา 5 รอบนะครับ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นเลยก็คือ ชุดอักขระยันต์นะครับ งานพุทธศิลป์ของพระอาจารย์นะครับ ไม่เหมือนเกจิอื่นเนาะ อย่างด้านบนนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงซุ้มด้านบน ก็จะเป็นอักษรที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ นะ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่เป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เสมา 5 รอบของพระอาจารย์นกนะครับ FC ท่านไหนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก FC กด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ปริศด้วย แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปวิดีโอหน้านะครับปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่สวยๆ